ห้า อุบัติเหตุเครื่องบินตกที่คนทั้งโลกไม่ลืม ท้องฟ้าที่เคยปลอดภัย กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่โลกจดจำ วันนี้เราจะพาไปย้อนรอย ห้า อุบัติเหตุเครื่องบินตก ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลก เที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า การสูญเสียเครื่องยนต์ก่อนขึ้นบินทำให้เครื่องตกหลัง take off คร่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เที่ยวบินที่ หนึ่งสองสาม ของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ความเสียหายที่หางเสือจากการซ่อมแซมที่ไม่ดีทำให้เครื่องควบคุมมิได้และชนภูเขาเสียชีวิตถึง ห้าร้อยยี่สิบ ราย เหตุการณ์ nine eleven ปี สองพันหนึ่ง ผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินสี่ลำ พุ่งชน World Trade Center และเพนตากอน เป็นโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เที่ยวบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ปี สองพันสิบสี่ ถูกยิงตกในยูเครน ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยเก้าสิบแปด ราย เหตุการณ์นี้สร้างความโกรธแค้นและความเสียใจไปทั่วโลก อุบัติเหตุเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของความปลอดภัยในการบิน และความสูญเสียที่ไม่อาจหวนคืน คุณเคยได้ยินเหตุการณ์เหล่านี้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ